และคลิปนี้ ผมจะมาบอกห้าสาเหตุของต้นยางที่เปลือกแข็งเปลือกแห้งกรีดยากเกิดจากสาเหตุอะไร วิดีโอนี้ มาชมกันครับ ลักษณะของยางเปลือกแห้งเปลือกแข็งก็มีจะอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ลักษณะแบบนี้เกิดจากสาเหตุอันใด สาเหตุที่หนึ่งครับ ต้นยางขาดน้ำดินไม่อุ้มน้ำดินไม่มีอินทรีย์วัตถุครับ อย่างที่สอง ขาดธาตุอาหารที่จำเป็น คือธาตุอาหารรองและธาตุอาหารเสริม อย่างที่สาม รากของยางต้นนี้ ไม่สามารถดูดธาตุอาหารขึ้นมาได้ อย่างที่สี่ท่านกรีดยางหักโหมกรีดบ่อยกรีดหน้ายาวหรือกรีดหลายหน้าครับ อย่างที่ห้า ท่านใช้สารเคมี หรือกรดอะมิโนผสมยาเร่งน้ำยาง เร่งน้ำยางครับ สาเหตุที่ทำให้ต้นยางของท่านเป็นลักษณะต้นแห้งเปลือกแตกเปลือกแข็งอย่างนี้ก็เพราะว่า ห้าสาเหตุอันนี้ครับ ในการแก้ไขปัญหา ยางเปลือกแข็งยางเปลือกแห้ง ยางกรีดยาก มีวิธีการดังต่อไปนี้ครับวิธีที่หนึ่ง เพิ่มอินทรีย์วัตถุในดิน คือเราจะต้องใส่อินทรีย์วัตถุลงในดินเพื่อที่จะให้ดิน ได้อุ้มน้ำได้ดี อากาศถ่ายเทได้สะดวก สอง ใส่ปุ๋ยที่มีธาตุอาหารรองและธาตุอาหารเสริมด้วยเพื่อไม่ให้เขาเป็นโรคขาดธาตุอาหาร สาม เพื่อฟื้นฟูเร็ว เพิ่มผลผลิตเร็ว อีกหนึ่งทางเลือกผมแนะนำให้เพื่อนๆใช้ปุ๋ยที่มีอนุภาคที่เล็ก นั่นก็คือ ปุ๋ยน้ำหรือกรดอะมิโน ข้อที่สี่ ให้ท่านกรีดยางอย่างทนุถนอม อย่ากรีดหักโหมอย่ากรีดหลายหน้าอย่ากรีดหน้ายาวอย่ากรีดบ่อยจนเกินไป อย่างที่ห้า ท่านไม่ควรใช้ กรดอะมิโนผสมยาเร่งน้ำยาง เพื่อไม่ให้เขาเป็นโรคเปลือกแห้งเปลือกแข็งครับ เพราะฉะนั้น วิธีการแก้ไขก็มี ดังนี้ครับ ถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปสาระดีๆเกี่ยวกับยางพาราท่านก็สามารถกดติดตามได้ที่เพจอาจารย์กัณหาสอนวิธีแก้หน้ายางตายได้ทุกวัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ